จากสำนักพระพุทธศาสนาแจ้งมาอย่างนั้นนะครับ เป็นระเบียบที่เราควรปฏิบัติ สืบทอดกันมาเรื่อยๆ ตั้งหลายปีมาแล้วนะ แล้วมีคนถามไปว่า สุมเจ้าคณะอำเภอเก่านี่ปลดออกแล้วไปอยู่ไส <laughs> อย่างหลวงตาแหวนนี่ก็เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสกลนครฝ่ายธรรมยุต นางสาวเพ็ญประภาแพงไทย ผู้อำนวยการสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัดสกลนคร กะปัสโร วัดป่าหนองนกกด พระวิทูลจันทรธรรมโมนะครับ วัดป่าหนองนกกด นายสุบรรณ ก็สามารถเรียกหลวงตาแหวนว่าเป็นท่านเจ้าคุณก็ได้นะครับ คือเจ้าคณะจังหวัดหรือรองเจ้าคณะจังหวัดนั้น เขาเอิ้นเจ้าคุณนะครับ เจ้าคุณนั่น เจ้าคุณหนุ่ย เจ้าคุณหนุ่ยอยู่ <laughs> ของเมืองอากาศที่ท่านได้ไปศึกษาประเพณีเผ่าโย้ย ญาติธรรมบ้านหนองผือ พันนานิคม หลวงปู่มั่นภูริทัตโต อันนี้เด้ อันนี้นางปิยรัตน์ ขอแจ้งรายชื่อที่ท่านที่มีรายนามขึ้นไปเตรียมความพร้อมที่ศาลาการเปรียญในห้วงเวลา 9 นาฬิกาครึ่งโดยประมาณ
ค่อยมาร่วมประกอบพิธีกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์พร้อมคณะสงฆ์ได้เมตตาทำภัตกิจนะครับ ก็ขออนุญาตว่าทำภัตกิจฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเปิดเสียงแล้วก็ประกาศโมทนาบุญกับโรงทานต่างๆ พร้อมทั้งผู้มาบริจาคทานหรือว่ามาโมทนาบุญในวันนี้ ค่อยมาร่วมประกอบพิธีกันตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในระหว่างที่พ่อแม่ครูอาจารย์พร้อมคณะสงฆ์ได้เมตตาทำภัตกิจนะครับ ก็ขออนุญาตว่าทำภัตกิจฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราค่อยเปิดเสียงแล้วก็ประกาศโมทนาบุญกับโรงทานต่างๆ พร้อมทั้งผู้มาบริจาคทานหรือว่ามาโมทนาบุญในวันนี้
เหลืออีกประมาณสองหม้อครับ
โมทนาสาธุ อาจารย์ป้อม <laughs> อดีตรองผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาพุทธาจารย์เนาะ อันนี้ก็เพื่อน เพราะว่าเพื่อนบริการเครื่องเสียงถวายครูบาอาจารย์ โอ้ย สาธุเด้อ เสียงเสียงเสียง อยู่ดีมีแฮงเด้อเพื่อนเด้อ อยู่ดีมีแฮง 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 ศิษย์เก่าพัฒนาพุทธาจารย์ รุ่น 4 เนาะ รุ่น 4 เนาะ รุ่น 4 เนาะ อ้าว ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ โมทนาบุญนำเด้อ ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนพัฒนาพุทธาจารย์นะครับ อาจารย์ป้อมนะ
เนี่ยเป็นเม็ด
ให้คุณเอกให้ครับ
ไรเบอรี่นะบ่
เขาที่หนึ่งเขาครับ มาจากปราจีน เขาหอมมะลิ
เอาจะฟ้าวกินสักก่อนยังไม่ทันได้ครบสูตร
แต่ว่าช่วงนี้ ว่าเรา น้ำมันขวดละ65 บาท
เขาหากระลงหมอแล้วเมื่อกี้นี่
ตอนนี้ มือนี่แหละผม30 ล้าน
เอาเพิ่นไปแจก
เอาอย่างไร
ฮะ
เอาทุกแล้วทุกแล้วทุกแล้วเตรียมตัวเด้อบัดนี้เด้อ
เพิ่นแจกที่ไสล่ะนี่
ข้างหน้าครับผม
แจกข้างหน้าค่ะ
ข้างหน้าคุณค่ะ
แตงหนาเลยแม่
ครัวนะคะ
ข้างหน้าเลยครับ เดี๋ยวขอตักให้
ของป้อมเขาเฮีย
เดี๋ยวคุณท่านไปทอดได้เพิ่นเอาออกก่อนแล้วนี่
จิ้มเฮียให้เรียบร้อย อยู่ใส่ละ
กระทะหนึ่งเพิ่นกับกระทะหนึ่งห้องมันคือต่างกันเถอะ
โอ้ขอยากผมก็ได้กินไม่ได้นะเนี่ย
เดี๋ยวผมจงไว้ให้ ก็ต้องญาติเดี๋ยวนำไปหาร้านผมแท้
ว่าอยู่บ้านนอนอยู่หมองไหนล่ะบาดเนี่ย
หลังเทศบาลมานอนไปรถ